สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องSookBoundครับ ช่องน้องใหม่ที่จะมาเล่าเรื่องราวสนุกๆให้ฟังครับ สำหรับวันนี้ผมก็มีเรื่องมาเล่าให้ฟังกันอีกเรื่องครับ เชิญรับฟังได้เลยครับ เรื่อง ร้านกาแฟยามราตรี ในมุมเงียบสงบของเมืองเล็กๆ มีถนนสายหนึ่งที่หลายคนมองว่าเป็นเพียงทางลัด แต่สำหรับบางคนมันคือเส้นทางที่นำไปสู่สถานที่พิเศษ ที่ปลายสุดของถนน มีร้านกาแฟชื่อร้านจันทร์กระจ่าง ร้านนี้ไม่มีป้ายชื่อใหญ่โต ไม่มีโฆษณาใดๆ แต่แสงไฟสีเหลืองนวลจากในร้านกลับดึงดูดสายตาของคนที่ผ่านไปผ่านมา ประตูไม้ของร้านถูกเปิดไว้เสมอ เหมือนรอต้อนรับใครบางคน โต๊ะและเก้าอี้ในร้านทำจากไม้เก่า มีร่องรอยการใช้งานที่บอกเล่าถึงเรื่องราวที่ผ่านมา แม้ร้านจะดูเรียบง่าย แต่บรรยากาศกลับให้ความรู้สึกอบอุ่นเหมือนบ้าน คืนแรก ความสุขที่ถูกลืม ชายวัยกลางคนในชุดสูทดูเหนื่อยล้าอย่างเห็นได้ชัด เขาเปิดประตูเข้ามาพร้อมกับเสียงลมหนาวที่พัดผ่าน เจ้าของร้านที่มีรอยยิ้มอ่อนโยนเดินมาต้อนรับ
คืนนี้คุณอยากดื่มกาแฟแบบไหนครับ
ชายในชุดสูทหยุดคิดก่อนจะตอบว่า
ผมอยากดื่มกาแฟที่ทำให้ผมจำได้ว่าครั้งสุดท้ายที่มีความสุขมันคือเมื่อไหร่
เจ้าของร้านไม่ได้ซักถามอะไรเพิ่มเติม เพียงแต่เดินกลับไปที่เคาน์เตอร์ กาแฟถ้วยเล็กถูกเสิร์ฟในถ้วยเซรามิกสีขาวเรียบง่าย แต่กลิ่นของมันช่างพิเศษจนทำให้ชายคนนั้นหยุดนิ่ง เมื่อเขายกถ้วยขึ้นดื่ม ความทรงจำเก่าๆก็ไหลเข้ามาในหัว เขาเห็นภาพตัวเองในวันหยุดที่เรียบง่าย มีลูกชายที่ยังเล็ก เขาเล่นกับลูกในสนามหญ้าหน้าบ้าน เสียงหัวเราะของลูกชายดังสะท้อนในความทรงจำ ชายคนนั้นยิ้มพร้อมกับน้ำตาไหล เขาเงยหน้ามองเจ้าของร้านและพูดเบาๆ
ผมใช้ชีวิตยุ่งเหยิงจนลืมช่วงเวลานี้ไป ขอบคุณนะครับ
เขาออกจากร้านไปพร้อมใบหน้าที่ดูสดใสกว่าตอนที่เข้ามา คืนที่สอง เธอที่อยากลืม หญิงสาวในชุดนักศึกษาสีขาวเดินเข้ามา ใบหน้าของเธอบ่งบอกถึงความเศร้าโศก เธอเลือกที่นั่งมุมหนึ่งของร้าน วางกระเป๋าลงและถอนหายใจยาว เจ้าของร้านเดินเข้ามาพร้อมคำถามเดิม
คืนนี้คุณอยากดื่มกาแฟแบบไหนครับ
หญิงสาวเงยหน้ามองเขาก่อนจะพูดด้วยเสียงสั่น
ฉันอยากดื่มกาแฟที่ช่วยให้ฉันลืมความผิดพลาด
กาแฟถ้วยเล็กถูกเสิร์ฟ กลิ่นของมันอบอุ่นและปลอบประโลมจิตใจ หญิงสาวยกถ้วยขึ้นดื่ม และเธอรู้สึกเหมือนน้ำหนักที่แบกไว้ค่อยๆหายไป น้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว แต่ครั้งนี้เป็นน้ำตาที่เบาสบาย เธอพูดกับตัวเองว่า
บางที การลืมอาจไม่สำคัญเท่ากับการให้อภัยตัวเอง
เธอยิ้มให้เจ้าของร้านและพูดว่า
ขอบคุณนะคะ
คืนที่สาม คำถามจากชายชรา ชายชราในชุดเรียบง่ายเดินเข้ามาในร้าน เขานั่งลงที่โต๊ะกลางร้านด้วยความสง่างาม แม้อายุจะล่วงเลยไปมาก เจ้าของร้านถามคำถามเดิม ชายชรากลับหัวเราะเบาๆแล้วพูดว่า
ผมไม่ได้อยากดื่มกาแฟหรอก แต่ผมอยากรู้ว่าทำไมคุณถึงเปิดร้านนี้ในเวลาดึกดื่น
เจ้าของร้านยิ้ม ก่อนตอบด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน
ผมไม่ได้เปิดร้านนี้เพื่อขายกาแฟอย่างเดียวครับ ผมเปิดมันเพื่อให้คนที่หลงทางในชีวิตมีที่พักใจ
ชายชรายิ้มและพยักหน้า
คุณไม่ได้แค่ขายกาแฟ แต่คุณขายโอกาสให้คนเริ่มต้นใหม่
ในคืนต่อมา ผู้คนก็ยังคงเดินเข้ามาในร้าน บางคนมาเพราะได้ยินข่าวลือ บางคนมาเพราะรู้สึกถึงความอบอุ่นที่ลอยมาพร้อมกลิ่นกาแฟ ทุกคนที่ก้าวเข้ามามักออกไปด้วยรอยยิ้มและหัวใจที่เบาสบายลง ไม่มีใครรู้ว่าร้านกาแฟแห่งนี้มาจากไหน หรือใครเป็นเจ้าของจริงๆ แต่มันกลายเป็นสถานที่ที่ใครหลายคนจดจำ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องร้านกาแฟยามราตรี บางทีถ้าเหนื่อยล้าจากการทำงาน บางครั้งหันไปมองคนในครอบครัว หรือบางครั้งหันไปมองเพื่อนฝูง แล้วมันรู้สึกสบายใจรู้สึกดี ผมว่านั่นก็เป็นที่พักใจของเราแล้วล่ะครับ ยังไงก็ฝากกดถูกใจกดติดตามไว้ได้เลยนะครับ เผื่อผมมีคลิปใหม่ๆนำมาลง จะได้มีข้อความแจ้งเตือนไปให้ทราบกันครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ